สวัสดีค่ะ เก๋ากี้เองค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปูเก๋าราดพริกนะคะ Beauty Story by gaogoji จ้า วันนี้ก็ตามหลอกหลอนกันด้วยนะจริงหนึ่งคลิป <laughs> ตอนนี้ก็จะเข้านอนแล้วค่ะ แล้วก็ ล้างหน้าแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยวันนี้จะมาเสนอในตอนครีมบำรุงผิวเวลาก็คือหมูหมูหมู <laughs> ว่าเก่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างยังไงบ้างนะคะ ก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะ เผื่อว่าเออใครสนใจจะไปลองหาซื้อมาใช้ดูอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เก่าจะต้องเตือนทุกๆคนก็คือว่า ผลิตภัณฑ์ทุกชนิดทุกอย่างนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพของผิวหน้าของคนเราแต่ละคนด้วยนะคะ บางคนถูกกับตัวนี้ บางคนไม่ถูกกับตัวนี้นะคะ แล้วก็คำเตือน <laughs> คือผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่เก่าได้รีวิวเนี่ย เก่าซื้อเองนะคะ ซื้อจริงใช้จริงใช้เอง ฉะนั้นก็ถ้ามีท่านใดติดต่ออยากเป็นสปอนเซอร์ จะส่งเครื่องสำอางมาให้ลองใช้และให้เรารีวิวก็บอกนี่ค่ะแมว <laughs> โอเคค่ะ มาเริ่มขั้นตอนแรกสำหรับการบำรุงผิวในตอนกลางคืนของเก่าเลยนะคะ อันนี้ก็ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ดูวิธีการล้างเครื่องสำอางแบบง่ายๆก็กลับไปดูคลิป ได้นะคะ คลิปแรกของเก่า ตัวแรกที่เก่าจะใช้ก็คือตัวนี้ค่ะ นิติพล Wellness Whitening Series tonner นะคะ ต้องเช็ด tonner นะจ๊ะ เพราะมันจะทำให้รูขุมขนกระชับนะคะ แล้วก็ช่วย เป็นมันเหมือนเป็นการ double check ว่าเราล้างหน้าสะอาดหรือเปล่าด้วยนะคะ ทำไมถึงต้องเป็นนิติพลใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เก่าใช้แล้วไม่แพ้ แล้วมันแล้วเก่าเป็นคนใช้ tonner เยอะ เก่าใช้ตัวนี้ทั้งเช้าทั้งเย็น เป็นคนใช้เปลืองอะค่ะ ก็เคยซื้อของแบบ เคาน์เตอร์แบรนด์มาใช้อะ ใช้ได้อยู่แบบ สองอาทิตย์หมดอะ เออ ก็เลยต้องหาอะไรที่มันแบบราคาย่อมเยา แล้วก็คุณภาพแบบพอใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ และอย่างหนึ่งคือเก๋าหาหมอที่นี่มานานมากแล้วค่ะ หาแต่แบบ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ต้องนับอายุนะจ๊ะ นับจากรอยตีนกับที่หน้าก็ได้ <laughs> ค่ะ ก็เช็ดดูซิดิฉันล้างไม่สะอาด เห็นปะ เต็มเลยตรงนี้ เพราะอะไร เพราะอะไรเช็ดคอแล้วมันถึงติดออกมาเยอะ เดี๋ยวจะเฉลยท้ายคลิป <laughs> โอเคนะคะก็เช็ดไปประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะต่อด้วย เนื่องจากเป็นคนใต้ตาดำมากอย่างที่เคยบอกว่าเป็นภูมิแพ้ด้วยอะไรด้วยเห็นไหม เออ กลัวตัวเองจังเบย ก็ ในตอนกลางคืนนะคะ ก็จะใช้เป็น Eye Roll On ตัวนี้นะคะ Garnier Light Brightening Eye Roll On นะคะ ตัวนี้นะคะ มันจะมีสารสกัดจากพวกแบบเมล็ดกาแฟอะไรพวกนี้ค่ะ มันจะทำให้ ความหมองคล้ำใต้ตาเนี่ยแลดูจางลงเมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งตัวนี้เก่าจะใช้กลิ้งเวลากลางคืน แล้วมันก็จะสบายๆ มีความสุขกลิ้งไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ แต่เก่าจะไม่ใช้ตัวนี้ในเวลากลางวัน เพราะอะไร เพราะเก่ารู้สึกว่า เนื้อ serum อะค่ะ มันมันเบาบางไป ในตอนกลางวันเก่าใช้เป็นเนื้อครีมที่มันหนักๆหน่อย ตอนกลางวันเก่าจะใช้เป็น eye cream ตัวนี้นะคะ เป็น Pre Medica ตัวนี้สำหรับกลางวันนะคะกลางคืนก็ใช้กาดิเย้ งงมาดิ งงเหมือนกัน โอเค ข้าม ข้ามไปเถอะ ต่อไปนะคะ เราก็ต้องบำรุงริมฝีปากของเราด้วย เก่าใช้ตัวนี้ค่ะ Vaseline Petroleum Jelly นะคะ ทา มันเป็นสิ่งที่ทาได้ทั้งตัว ทาได้ตั้งแต่เส้นผม ขนคิ้ว ขนจมูก ถ้าทาถึง ยันไอ้นี่เลยค่ะ ข้อศอกนะคะ ส้นเท้าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยังใช้ทาปากได้พูดถึงส้นเท้าเราพูดถึงปากดีจุงเบย นะคะ ก็ โบกก่อนนอนทุกคืนนะคะ มันก็จะทำให้ปากเราไม่แห้งแตกเป็นขุยอะไรแบบนี้นะคะ มุกไหล โอเค ต่อกันด้วยกลางคืนเราก็ต้องบำรุงล้ำลึกนิดนึงนะคะ ก็คือเก่าก็จะใช้ serum นะคะ ตัวนี้ค่ะ แท้แด skinexercise นั่นเองนะคะ มันคือ Yoga Line Facial Hydrating Serum นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของแบบว่าเติมน้ำให้ผิวอะไรแบบนี้นะคะ ทำให้ผิวเราชุ่มชื่นนะคะ มีน้ำมีนวลอะไรแบบนี้ ใช้ตอนกลางคืน ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ก็หยด คือไม่รู้ว่าเขาใช้กันกี่หยด แต่เกาใช้ประมาณ สี่ถึงห้า หยดนะคะ หน้าบาน คนหน้าบานนิดนึงนะคะ ก็หยดมา มันก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ค่ะ แบบแอบซึมบึ๊บหายไปเลยอะในมือเห็นไหม มันๆนิดนึงนะคะ ถ้าใครหน้ามันตัวนี้แนะนำให้ใช้เพียงแต่น้อย เพราะว่ามันจะมันมาก แต่มันก็จะซึม รึบเข้าผิวไปเลยนะคะ ซึ่งในตัวของพวก skinexercise เนี่ยเก่าบอกแล้วว่า เออ มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ เอ่อ ค่อนข้าง คือราคากลางๆนะคะ แต่คุณภาพดี พวกสารอาหารทุกอย่างเนี่ย ทาง Skin เนี่ย เขาได้นำเข้ามาจากอเมริกา แล้วเขาบรรจุในไทย ซึ่งบริษัทที่นำเข้าเนี่ย คือ เมื่อก่อนเขานำเข้า Make Up Forever กับ Philosophy นะคะ แต่ตอนนี้ทั้งสองแบรนด์เนี้ยมันไม่อยู่ในบ้านเราแล้ว เออ เสียดายจัง เขาก็เลยทำเหมือนทำตัวนี้ขึ้นมาขายอะไรแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้ ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันใช้ดีนะ มันโอเคเลย เห็นปะ ทาปุ๊บ เนี่ยซึมละ ในมือก็ไม่อยู่ละ แต่มันก็จะ หลงเหลือเป็นความชุ่มชื่นในหน้าแบบนี้นะคะ โอเค หลังจากนั้นเก่าก็จะต่อด้วย Night Cream นะคะ ซึ่ง เก่าเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนครีมบ่อยมาก แต่ว่าก็ไม่ได้เปลี่ยนแบบว่า เอ่อ อุ๊ย โทรศัพท์มาแป๊บนึงนะ กลับมาแล้ว โทรศัพท์เข้าประทานโทษ <laughs> โอเคค่ะ ต่อด้วย night cream เลยลืมเลยจะพูดอะไร เออ เนาะ ใครก็ช่างโทรมาจังเบยตอนนี้ โอเคค่ะ ต่อด้วย night cream นะคะ อย่าตกใจกระปุกมันนะ ควับเขาให้ กระปุกแม่งใหญ่กว่าหน้าอีกอะดูดิ <laughs> ดูอาเทียบกับมือเก่า เออ ดูอุ๊ยมือเหี่ยวด้วยตายแล้วไหวปะ มันคือ Saint Ives Collagen Elastin Facial Moisturizer นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า มันก็คือครีมทาหน้าแหละ มันใหญ่มาก ใหญ่ไปไหนอะ อยากบอกว่าเนี้ย ใช้มาเดือน ใช้กับแม่ด้วย มันยังแบบไม่พองเลย คือตอนนี้แงะแงะตามฝามันใช้อะค่ะ เอ่อ คืออย่างที่พูดค้างไว้เมื่อกี้ว่าเก่าเป็นคนชอบเปลี่ยนครีมนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบลองอะไรใหม่ๆ แต่ว่าก็ไม่ใช่เป็นคนที่แบบ ใช้สองวันแล้วเปลี่ยนนั่นก็จะไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรว่าครีมมันจะทำอะไรกับหนังหน้าคุณได้หรือเปล่าเลยนะ คืออาจจะประมาณหนึ่งเดือนหรือสองเดือนก็จะเปลี่ยนครีมเพื่อความสะใจของตัวเอง แล้วครีมที่เหลือทำไงคะ โยนให้คุณแม่ใช้ค่ะ คุณแม่ก็จะเป็นหนูทดลองต่อไปนะคะ ในการใช้เพราะพอเก่าใช้ตัวใหม่แล้วเบื่อ เอาตัวเก่ากลับมาซิคุณแม่อะไรแบบนี้จะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ฉะนั้นก็คือก็เลยจะได้มีโอกาสทดลองผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะคะ โอเค สำหรับตัวนี้ก็ใช้มาเป็นประมาณเดือนเดือนกว่านะคะ สำหรับในตอนกลางคืน ก็ กลิ่นหอมนะ กลิ่นหอมมาก แล้วก็กระปุกอะ เรื่องของเรื่องคือกระปุก แม่งใหญ่แบบ คือเราว่าจำจำพรที่เราล้างหน้าได้ไหมคะ เราว่านั้นใหญ่แล้วอะ อันเนี้ย โอ้ย พอๆกันเลยจ้า นั่นแหละค่ะ แล้วราคาจ้ะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ซื้อที่ อีเซตันที่ เซ็นทรัลเวิลด์ นะคะ ซึ่งในไลน์ของตัวเซน เซนไอฟ์เนี่ยมันก็จะมีแบบเยอะอะค่ะ แต่ว่าในเมืองไทยมันยังไม่ค่อยนำเข้ามาขายเยอะอะนะ สำหรับในซูเปอร์มาร์เก็ตแบบพวกท็อปอะไรที่จะหาซื้อง่ายๆ นอกจากว่าคุณจะไปซื้อตามร้านเครื่องสำอางที่แบบเขาแบบเอ่อหิ้วเข้ามาหรืออะไรแบบนี้อะนะคะ มันก็จะมีเยอะนิดนึง ค่ะ ก็ทาลงไป แนะนำว่าถ้าใครผิวมันนะคะ อย่าทาเยอะ เพราะว่าตัวเนี้ย เนื้อครีมมันค่อนข้างหนัก แต่ที่เก่าใช้เนี่ย เพราะว่ามันเป็นเวลากลางคืน แล้วเราก็ต้องนอนโดนแอร์ แล้วเก่าเป็นคนที่อย่างที่เคยบอกว่าผิว ผิวงงๆอะค่ะ ผิวงงมาก บางวันก็แห้งวันก็มัน แต่ว่าส่วนมากเนี่ย ถ้าตอนกลางคืนโบกอะไรลงไปเนี่ย ก็จะมัน เห็นปะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย มัน <laughs> นะคะ ประมาณนี้ แต่มันก็จะทำให้ผิวหน้าชุ่มชื่นนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ กลิ่นมันหอมอะ นอนหลับฝันดี อะไรแบบแนวๆนี้ แต่ว่าก็ใช้เวลาในการซึมนิดนึงนะคะ เห็นไหมว่าเนี่ย นวดๆไปมันยังไม่ค่อยซึมเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวขอเวลาไปให้มันซึมแป๊บหนึ่งแล้วจะเดี๋ยวกลับมา กลับมาแล้ว <laughs> กว่าครีมจะซึมค่อนข้างใช้เวลานิดนึงเลยนะคะ ถ้าเกิดแบบว่าใครผิวมันเก่าว่าไม่ไม่ไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะ แต่สำหรับคนผิวแห้งผิวผสมเนี่ยใช้ได้ หรือถ้าคนผิวมันใช้คือใช้แต่แต่น้อยนะคะ ซึ่งคิดดูดิใช้แต่น้อยแล้วยิ่งแบบ <laughs> กระปุกเท่าบ้านขนาดนี้ แม่เจ้า น้ำหนักมันคือ สองร้อยแปดสิบสาม กรัม คุณเคยเห็นครีมทาหน้าในกระปุกใหญ่เท่านี้ไหมจ๊ะ ดิฉันไม่เคยจ้ะ โอเคค่ะ แล้วเราทาครีมเนี่ย อันนี้คือครีมหมดแล้วนะ ปิดจ็อบจบแล้วสำหรับกลางคืนนะคะ เก๋าก็จะทาแป้ง ซึ่งเมื่อก่อนนะเก๋าจะใช้เป็นแป้งเด็กนะคะ แบบทาหอมๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพอเราทาครีมแล้วอย่างที่บอกว่าเก๋าจะรู้สึกว่าพอเรานอนอะไรเงี้ยมันก็จะมันใช่ไหมคะ แทนที่แบบว่า เออ มันจะหน้าใสอะ มันกลายเป็นพอมันปุ๊บแบบพวกฝุ่นละอองอะไรจากหมอนเหมือนที่นอนเรามันก็มาเกาะเกาะเสร็จมันก็อุดตัน แต่ก็เป็นสิวจ้า ก็เลยทาแป้งกันไว้เลยค่ะว่าปิดรูไม่ให้ฝุ่นเข้าประมาณนี้ ซึ่งเมื่อก่อนใช้แป้งเด็ก แต่ตอนนี้ฉันได้ค้นพบสิ่งที่ฉันเลิฟมากๆ ฮะ มันก็คือว้ายหก หกตลอดสินะ ก็คือผงหอมศรีจันทร์ค่ะ ตัวนี้ อันนี้ก็ต้องขอให้เครดิตกับคุณหญิงแย้นนทพรด้วยนะคะ ที่ทำให้เก๋าได้รู้จักกับผงหอมศรีจันทร์นะคะ เพราะว่าเก๋าเห็น อ่า หญิงแย้ใช้ในคลิปแล้วเก๋าก็เลยเออลองไปซื้อมาใช้บ้าง ซึ่งเออมันก็ใช้ดีจริงๆนะคะ ซึ่ง มันคงมีขายหลายแบบมั้ง แต่เก๋าหาซื้อได้แค่แบบนี้แบบเดียว ยี่สิบห้าบาท อืม นะจ๊ะ ซึ่งแบบนี้มันก็จะอันตรายในการใช้มากๆ เพราะว่ามันสามารถจะหกรถคุณได้ตลอดเวลา ซึ่งมันเคยหกแล้วด้วยนี่ฮะ โอเค ว้าย นั่นไงไม่ทันขาดคำ ประมาณนี้นะคะ ก็โปะลงไป มันก็จะกลายเป็นตัวอะไรวะเนี่ย ชนเผ่าสักอย่าง ง่ายๆเลยนะคะ คอคือก็ทา แล้วก็จะนอนในสภาพเนี่ย เข้าจมูก <laughs> นะคะ ปิดฝาให้ดีตอนเก็บด้วย เนี่ยค่ะ ก็จะเสร็จสิ้นพิธีการการทาไนท์ครีมของเก่า อ่ะ วันนี้ เออ น่ากลัวกว่าเดิมเยอะเลยเนาะ ไหวปะวะ เออ นะคะ ก็หอมหอมกลิ่นมันก็จะไทยๆ นอนหลับฝันดีอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวจะแถมให้นิดนึงแล้วกันนะคะ สำหรับพอเรื่องหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ย เก่าก็จะมีการทาครีมตัวนะคะ บ้าง ทำไมถึงบ้าง <laughs> เพราะว่าดิฉันไม่ได้อาบน้ำนอนทุกวันนะ <laughs> บอก ก็หมดเลย <laughs> บางทีมันก็เหนื่อยเนาะล้างแต่หน้าทาครีมก็เสียเวลาไป สิบสองนาทีแล้วเนี่ย นอนดีกว่าใช่ปะไม่อาบน้ำจ้ากลางคืน แต่ว่าตื่นเช้ามาก็อาบปกติอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าวันไหนไม่ขี้เกียจก็จะอาบนะจ๊ะ ซึ่งถ้าวันไหนอาบน้ำฉันก็จะทาครีมนี่ค่ะ ก็คือตัวที่ใช้อยู่ก็จะเป็น Vaseline Healthy White ยู วี Lightening นะคะ วิตามิน บี สาม ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เก่าจะใช้ผสมกับครีมตัววอกครีมตัวขาวนะคะ ที่ที่ใช้ตามหญิงแย้นั่นแหละ <laughs> ครีมตัวขาวในเวลากลางวันด้วย เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวให้ดูว่าผสมกันยังไง แล้วก็จะมีตัวนี้ตัวหนึ่งคือ Jergens นะคะ Age Defining ตัวนี้เก่าชอบเป็นพิเศษเพราะว่ากลิ่นมันเหมือนเชอร์รี่เชอร์รี่นิดนึงอะไรเงี้ยหอมๆ วันนี้ทาไหนดีตึ๊งตึ๊งหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นปก อันนี้ละกัน <laughs> Jergens ละกันนะคะ ก็บำรุงผิวก่อนนอน ทาแขนทาขาอะไรเรื่อยเปื่อย นะคะ ทำเป็นทา หรือว่าอาบน้ำละสิเปล่า <laughs> ไม่ได้อาบก็ทา เออไหวไหม ไม่ไหวละ ไปนอนดีกว่านะคะ พบกันคลิปถัดไปขอขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามชมกันนะคะ มีอะไรก็เข้าไปคุยกันได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ปูเก๋านะคะ พี ยู ยู จี เอ โอ ค่ะ ก็จะเจอ Fanpage ของปูเก๋าราดพริกนะคะ <sighs> หาไม่เจอจริงๆก็ search ไปเลยจาก Google Google ปูเก๋าราดพริกเดี๋ยวก็ขึ้นมาเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะในช่วงของ Beauty Story by gaogoji ก็ต้องขอลาไปก่อน ออกลายมาเลย เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ